สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้าน The Guardian นะครับเขารายงานข่าวนะฮะว่าชาวยูเครนหลายร้อยหลายพันคนกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายในประเทศอังกฤษหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจหนีสภาพการทำงานสุดแย่ออกมาจากฟาร์มที่เข้าไปเก็บผลไม้ตามฤดูกาลโดยหลายคนอ้างว่าถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาส จากข้อมูลของทางการอังกฤษชาวยูเครนเป็นแรงงานที่ได้รับวีซ่าทำงานตามฤดูกาลกลุ่มใหญ่ที่สุดในอังกฤษปี 2021 คือมีทั้ง 2 ใน 3 หรือว่า 19,920 คนจากทั้งหมด 29,631 คนที่ได้วีซ่าประเภทนี้ The Guardian นั้นไปพูดคุยกับแรงงานชาวยูเครนรายหนึ่งซึ่งอยู่ในสถานที่ทำงานที่ลำบากใจอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวเองหลังจากหลบหนีจากสภาพการทำงานในฟาร์มที่เธอบอกว่าไม่ต่างอะไรจากการเป็นทาสสมัยใหม่ แรงงานหญิงรายนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีที่มีดีกรีจากมหาวิทยาลัยถึง2ใบเธอเดินทางมาอังกฤษกับสามีซึ่งกำลังจะจบการฝึกหัดเพื่อเป็นหมอโดยหวังว่าจะมาหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแรงงานหญิงรายนี้ให้ข้อมูลแก่ Work Rights Center ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ช่วยให้ผู้อพยพย้ายถิ่นเข้าถึงความยุติธรรมในการจ้างงานโดยมีรายละเอียดสภาพการทำงานที่น่าตกใจในฟาร์มที่เธอและสามีทำงานตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2021 จนกระทั่งทั้งคู่หลบหนีในเดือนตุลาคมปี 2021 ตอนที่เธอทำงานเป็นปัจจุบันนี้เนี่ยเธอออกมาจากฟาร์มก็มาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดส่วนสามีทำงานก่อสร้างอยู่ในระบบเศรษฐกิจใต้ดิน เธอบอกว่าเธอเจอชาวยูเครนคนอื่นๆอีกหลายคนมากมายที่หนีออกมาจากฟาร์มและไม่สามารถกลับยูเครนได้เลยถูกบังคับให้ทำงานที่อังกฤษอย่างผิดกฎหมายแรงงานชาวยูเครนเล่าโดยบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นเป็นตัวประกันอยู่ในอังกฤษทางบ้านบอกว่าเธอไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามกลับยูเครนเพราะว่าเวลานี้ที่ยูเครนนั้นเกิดสถานการณ์สงคราม นอกจากนั้นแรงงานก็เล่าต่อนะครับบอกไม่มีใครสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแรงงานที่เข้ามาทำงานตามฤดูกาล นะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย เธอถูกใช้งานและบางคนนั้นเวลาบาดเจ็บเวลาล้มป่วยก็ไม่ได้รับการรักษาเพียงแค่ให้กลับไปที่พักนอนพักแล้วก็ให้หายไปเองนะครับ บอกว่าในแคมป์คนงานนั้นเนี่ย มีคนงานหญิงที่เช่นเดียวกับพวกเธอนั้นเนี่ยครับหนีกันออกมา30กว่าคน นะครับนอกจากนั้นยังมีคนที่ยังอยู่ที่นั่นอยู่โดยภาวะจำยอมอีกจำนวนมาก เธอบอกด้วยนะครับว่าการทำงานนั้นเนี่ยไม่มีสวัสดิการ นะครับไม่มีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยและก็การป้องกันสุขภาพนั้นก็ไม่มี มีการเหยียดเชื้อชาติที่พักไม่มีห้องอาบน้ำไม่มีน้ำประปาไม่มีแม้แต่ห้องครัวนะครับซึ่งเธอก็บอกว่านี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น จากการที่ The Guardian เอาข้อมูลนี้ออกมารายงานนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับเวลานี้ที่สถานการณ์ในยูเครนมีคนจากยูเครนนั้นอพยพเข้าไปในชาติต่างๆของยุโรปเป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นการสะท้อนนะครับว่าเมื่ออพยพไปอยู่ในพื้นที่อื่นนั้นเนี่ยครับก็ถูกมองเป็นแรงงานชั้นสองถูกใช้งานอย่างหนักแล้วก็ไม่ได้รับการดูแลตามหลัก สิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดนะครับ